เรียบร้อยครับ มานี่แหละชีวิตชาวเรือประมงเฮาใครอยู่แล้วฝืนฝืนก่อน
ได้อยู่
เออฝืนก่อนก็จะได้รับรู้รสชาติความอร่อยอร่อย อย่าเป่าอย่าเป่าเอาให้ดังโก้ ก้อยปลาก้อยปลาลองเบิ่งลองเบิ่ง สดสด ต้มยำปลาหมึก เนาะ เลยเลยกินเลย ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เบิ่งเฮา ว่าชีวิตในทะเลเฮาเฮ็ดอิหยังได้นำแหน่ บ่ได้ลำบากเด้
เรื่องนั้นนี่เนาะ
อืม ซอยจุมาเบิ่งแล้ว จ้า มันบ่แม่นแนวกินกับข้าวเด้ มันบ่แม่นแนวกินกับข้าว
แม่นครับ
แม่นอยู่บ่
แม่น
วาซาบินี่นะกินได้บ่
ได้ครับ
ว้าย
กินยามได้ก็คือฮอดบ้านเกิดยามนั้น
อืม
นี่
กินจังซี่ นี่ต้องกินจังซี่ของแท้ เราฟื้นแล้วเรากินได้แล้วบ่ห่วงแล้วบัด กินกับข้าวเหนียวได้วะนี่ไหม มาสร้างว่าได้ อายุบ่เชฟ เป็นจังไดงวดนี้สละเลยบ่เชฟ บ่เอาเลยบ่
เอาเลยครับ บ่เราเฮ็ดก็ได้อยู่ให้มีประสบการณ์เบิ่งก่อน
เออ เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าต้องสิไปนอนสองสลึงบัดติ
แม่น
เออ มันตกมันบ่เมาแหล้วเวลาเขาก้มหน้าก้มตาติมันมันเมา
เวลาก้มเนี่ย
มันหน้ามืดเด้ก้มอย่างเดียวเนาะ
มันมันบ่เมาแนว
<laughs> ตกปลามันนี่ม่วนอยู่เด้มันนี่เบิ่งไกลอ่ะ ความสุขเนาะชีวิตเฮาก็ต้องเรียนรู้ไป ที่ นี่ชาวประมงเฮาก็จังซี่บ่แม่นเราคุยกินแล้วแซ่บบ่รู้ไหม
เออ
แม่ลูกพี่กินคือยังลูกน้องแม่บอกลูกน้องมึงแน่เราตุ้ยกินกับไอ้วาซาบิเซยแม่คือกินได้วะ หึ
จัดไปจัดไป
คือกินได้ ฮะ บายเบิ่งบายบายเบิ่งบายเบิ่งเอาข้าวเหนียวบายนี่ให้พี่น้องเราเบิ่งคือยังจะคุยว่าหั่น ถ้าเป็นคำคำเดียวแล้วก็ แม่นแม่น
แน่นอน
ที่ยังอีหยังก็สามสิบกี่พันตับบ่
อืม
เออ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งความแซ่บของเราเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ นี่เบิ่งคนที่กินกับวาซาบิ พุ่นน่ะเบิ่งเรากินปลาติโต อุ้ย อืม มีผู้ใดกินได้คือเล่าวะครับ บ้า มันเข้ากันอยู่บ่
เอาครับ
บ่เข้าปากลงหม้องเดียวกันนี่เนาะ
แม่ครับผม
โอ้ยเนาะ ลองมึงบ่น่ะ
โอ้ถอดหัวเลย
มันเป็นจังได เป็นจังได
ว้า ว้า อะไรมันกินหก
เว้ยผู้บัดผู้เมามันกินข้าวแซ่บได้บ่นี่
ครับ
เออ เป็นจังได บ่ไหวแล้วมันสิมาเมาตอนกินข้าวบ่ มันสิออกทางเก่า